เฮ็ดหมูกรอบสูตรเร่งด่วน หนังฟูงาม กรอบทะลุจอไปเลยจ้า
สวัสดี
ค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพามาเฮ็ดหมูกรอบสูตรบ่ง้อแดด เฮ็ดมื้อนี้ได้กินมื้อนี้เลยจ้า อันดับแรกนะคะ จะเอาหมูสามชั้นมาหั่น มื้อนี้จะหั่นแบบเป็นตอนยาวแบบนี้ หรือว่าผู้ใดจะหั่นแบบเป็นตอนลายหมากฮอตก็ได้ แล้วแต่สะดวกเด้อ เสร็จแล้วเฮาก็จะเอาหมูสามชั้นมาต้ม ต้มจนว่ากะว่ามันสุกดีก็คีบออกมาค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็จะมาจิ้มหนัง จะเอาส้อมหรือว่าไม้เสียบลูกชิ้นเฮ็ดเป็นมัดแบบนี้มาจิ้มก็ได้ค่ะ แล้วเฮาก็จะเอาน้ำส้มสายชูมาราดบริเวณหนัง แล้วก็เอาด้านหนังลงไปแช่กับน้ำส้มสายชูประมาณ 15 นาทีค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไปอบ เฮาจะเอาไม้มาเสียบแบบนี้ก่อนค่ะ เวลาที่เฮาอบมันจะได้บ่ล้มเนาะ เรียงหนังหมูบ่ให้ติดกันหลาย เวลาอบความร้อนจะได้เข้าไปทั่วถึง อบหมูเพื่อให้หนังแห้งคล้ายๆการตากแดดค่ะ จะได้ประหยัดเวลาเนาะ เฮาจะอบหมูไว้ที่อุณหภูมิประมาณ 230 องศา เวลา 30 นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ หนังหมูจะมีความแห้งเป็นสีเหลือง บางจุดก็จะมีความฟูขึ้นมาแล้ว หลังจากนั้นก็เอาไปพักให้เย็นค่ะ แล้วเฮาก็จะเอาไปทอดกับน้ำมันที่มีความร้อนจัด พอหนังเริ่มกรอบฟูแล้ว เฮาก็ลดไฟลงให้เหลือความร้อนระดับปานกลาง ทอดไปเรื่อยๆ ก็จะได้หมูกรอบสีเหลืองสวย หนังฟูกรอบ กรอบทะลุจอแบบนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาจ้า มื้อนี้พามากินตำซั่วหมูกรอบค่ะพี่น้อง เฮ็ดเองพุ้นนะ พุ้นนะ กรอบแบบสนั่นจอ อุ้ย <laughs> พี่น้องค่ะนี่ หมูกรอบแบบเฮ็ดเองแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่ง มาจ้า กินกับตำซั่ว เส้นขนมจีนยาวเหนียวนุ่มคือเก่าค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิกินแบบฟ้าวๆเนี่ยพี่น้อง มืดค่ำละ ใกล้จะมืดจะค่ำแล้ว กว่าซั่วสิเฮ็ดหมูกรอบแล้วเนาะ มาจ้าพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง กินเลย นี่ หยุมตัวนี้ก่อนเลย ชิมเบิ่งก่อน แซ่บ กรอบสนั่นจอ เบิ่ง ผักคะ ครับ ลองเป็นหนัง ครับ เขาเปิดเพลงมา แล้วพี่น้องสิ่งที่ย้าน เสียงเพลงมันเข้ามาในคลิปบ่ได้หั้นนะ อันนี้เป็นเนื้อที่เป็นขากออกจากกัน สุดยอดความกรอบ ผักคะ ผักบุ้งนา ผักสลัดเด้อมื้อนี้ คำใหญ่ ตำซั่ว ใส่ผักกันจอง ผักบุ้งลวก ตำใส่พริกแห้ง เผ็ดๆ คือเก่าจ้ะ ตะเว็นจนสิตกดินแล้ว เนี่ย สมุนน้อย ยุงก็หลายพี่น้องเอ้ย เนื้อเพิ่นเด้เนี่ย นัวแหม แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองคือเก่าค่ะ สมุนหน่อยก็พอสมุนหน่อยพี่น้อง หนังกรอบดีบ่ ฟูดีคัก หนังก็แซ่บ เนื้อมันก็แซ่บค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง มืดค่ำแล้วเนาะ เดี๋ยวหนูจะขอปิดคลิปส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ย้านอันเทิงเขาเจ้าเปิดเพลงกับพ่อปานนั้น คลิปมื้อนี้ก็จะกินแบบ อาจจะกินแบบสุดลวดแหน่ ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะ ฟ้าวค่ะ สูตรเฮ็ดหมูกรอบแล้ว เอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินส่วนลวด กินจ๊อบแจ๊บ กินเสียงดัง กินมูมมามแหน่ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนูนำแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ